ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องทำสลอบี้ เราจะใช้น้ำโค้กนะน้ำโค้กไม่ใช่สปอนเซอร์นะ นี่ครับเราแช่แข็งเลยนะ จะแช่ยังไงก็ได้แต่ให้มันเย็นๆนะ แล้วก็ทำไงต่อ ใส่เป๊ปซี่ลงไปอ่ะ ใส่เร็วเร็ว เร็วเร็วระวังมันซ่านะเมื่อกี้ต้องเพาะ มันก็ไป เร็วดิ เอาถือกล้องถือกล้อง ถือกล้อง ถือกล้องเร็วๆเฮ้ยเดี๋ยวมัน อู้ตดไปโคตรหอมเลย
อืม
เอาเราแกะไม่ได้
เบาๆดิ
ว้าว ว้าว ดูถ่ายดูเห็นนะ ประมาณนี้ ยังไม่ละลายเลย รอละลายไง อุ้ยแข็งเลยอ่ะ แข็งเลยอ่ะแข็งติดเลยอ่ะ ถ่ายให้เห็นดิ เดี๋ยวเตะตายเลยตะกล้องแบบนี้ ว้าว โอ้ยมันอันนั้น มันหดลงไปเฉยเลย เห็นมะเนี่ย แข็งเป๊กเลยไม่น่ารีบใส่เลยเนาะ แข็งเป๊ก
ตั้งไว้ก่อน
เอ
เดี๋ยวมัน้แข็งเองเอาไปถือไป
ย อ๋อยันมือ
ทำเองทำเอง
ยังไม่ได้เลยเยี่ยมซะแล้ว
เออน่ะตั้งไว้ก่อนแล้วพักมันเดี๋ยวมันแข็งเองอ่ะ
เฮีย เช็ค อุ้ย ว้าว
แข็งไม่ในตัวเองเลยนะ
เออไงแต่มันต้องเป็นแบบสลอบี้มันไม่ยอมเป็นนะเพราะเราต้องบีบมันด้วยแต่อันนี้มันแข็งเลยอ่ะ
เป็นเนี่ย
บีบเลยรีบบีบเออให้มันได้อย่างนั้นบีบเลยนะเราจะบีบเอานะทุกคนนะ เออบีบอย่างนั้นนั่นแหละ อ๋อรู้แล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะมันติดขอบมันติดขอบแล้วตอนมันแตกออกมาแล้วมันก็จะกลายเป็นสเลอร์บี้น้ำแข็งเลยนี่เรามีช้อนนะทุกคนนะ
มันต้องให้แข็ง
ว้าวสุดยอดเลย
แข็งอย่างนี้
ว้าว ตามด้วยตามด้วย ว้าวโอ้เป็นสเลอร์บี้เลยอะ อ่ะถือกล้อง
แล้ว
ถือกล้องเร็วๆเดี๋ยวเตะตายเลย ว้าวเฮ้ยแต่เขาทำแบบไม่แข็ง กัน เพราะประเทศไทยมันร้อน ว้าวดับร้อนด้วยสลอบี้ ตึ๊บ ชน เอาไปเลย2 นิ้วโป้งเอาไปเลย1 2 นิ้วโป้ง <laughs> โอ้มันเป็นสลอบี้ให้เลยนะ ปิดฝาด้วยจะได้เข้ากัน อร่อยดี ถือให้ก่อน
ยังทะลุ
อ๋อคันหู <laughs> ดู เยี่ยม
อะไรว่ากัดแหลกเนี่ย ทะลุจอด้วย
โอ้ย ว้าว รู้สึกจะเริ่ม
โอ้ย
โอ้ใครจะตกเนี่ย ว้าว เราบีบมันแบบนี้นะ แล้วมันจะกลายเป็นสโลบี้
ถอย
ให้เราเลยนะ ใส่แก้วไม่ถนัดเอ้ยใส่ฝาไม่ถนัด มันเป็นน้ำแข็งเลยอ่ะ เป็นสโลบี้เลยอ่ะ
โอ้ปลาไอ้เหี้ยกัดแหลกทะลุจอ
อ๋อ ปลานั้นปลาปริญญามันกัดแหลกเลยมันฆ่าคนน่ะไอ้หนังนี้ซอบดูแล้ว
ปลาปริญญา ปิรันย่า ปิรันฮาไอ้เหี้ย
ว้าว โอ้ย เราไม่ต้องไปซื้อสโลบี้ที่เซเว่นแล้วเมื่อเรามีอุปกรณ์นี้
เนี่ยทะลุจอเลยเดี๋ยวดูอ่ะ
เหมือนเปียบ
เอากบเข้าไป
อ๋อแล้วมันชนอันนั้น ว้าว โอ้มันเป็นสเลอร์บี้จริงๆ
โอ้ยอย่าทะลุจอแล้วมึงเดี๋ยวกัดแก้มหลุด
โอ้โห
มันไม่กินกบ แหมออกมาบนบกมันก็ตายแล้วปลาข่วยหมู นะ
<laughs> จะพูดทำไมที่ต้องถ่ายคลิปอยู่ ดีมากเลยนะ อุปกรณ์นี้ ดีไซน์เก๋มาก อุ้ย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  อร่อยมากเลย จะได้สดใส โคตรเวอร์เลย อร่อยมากๆเลย มีหลอดดูดด้วย แต่มันไม่ต้องเย็นขนาดนี้นะ เย็นแค่นิดเดียวก็ได้ อันนี้มันเป็นน้ำแข็งหมดเลย
หมอบอกกินไข่เยอะๆหน่อยนะ วันนี้ไปอ่ะ
นะ
หมอบอกกินไข่เยอะๆหน่อยนะ บอกกินทุกวันนะ
เนี่ย โอ้กินทุกวันเลยแล้วหมอบอกว่า
ให้กินไข่เยอะๆหน่อยนะ
เฮ้อกีบอกไปแล้วอ่ะ บอกว่า
ยังไม่ได้บอกทีแรกอะหมอถามว่ากินไข่บ้างเปล่ากินไข่ทุกวันนะ เขาไม่รู้เลยว่ากินไข่มาเป็น สิบสิบปีแล้วครึ่งคนแล้ว แต่ต้องกินเช้าเย็นละ บอกให้กิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe